ปีใหม่สีเลือดบนถนนสายเปลี่ยว รถเก๋งคันหนึ่งวิ่งบนถนนที่ขนาบไปด้วยป่าทึบ โอมหนุ่มจากเมืองกรุงที่กำลังขับรถกลับบ้านช่วงปีใหม่ ตาจ้องที่ถนนอันคดเคี้ยว เส้นทางกลับบ้านช่วงปีใหม่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ปีนี้กลับเงียบผิดปกติโอมขนลุกรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเฝ้ามองเขาอยู่จากป่าข้างทาง ทันใดนั้นมีบางอย่างตัดหน้ารถ โอมหักหลบพุ่งเข้าป่าข้างทาง รถพุ่งชนต้นไม้อย่างแรง ก่อนโอมจะหมดสติไป เมื่อโอมตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในป่า ร่างกายลุกไม่ขึ้นเพราะขาหัก เขาตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครตอบเพราะไม่ใครสัญจรผ่านมา ใครอยู่ตรงนั้น จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ โอมหันไปมองตามเสียงด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ไม่เห็นอะไร อย่าเข้ามาใกล้นะ โอมร้องตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัว และแล้วก็มีอะไรบางอย่างออกมาจากพุ่มไม้ในความมืด มันเดินเข้าใกล้โอมทีละน้อย โอมจะหนี แต่ทำไม่ได้เพราะขาหัก ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอมร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ในที่สุด อะไรบางอย่างก็มาหยุดตรงหน้าโอม มันเป็นร่างสูงใหญ่ มีดวงตาที่จ้องมองมาอย่างน่ากลัว ถึงเวลาล้างแค้นแล้ว ร่างสูงใหญ่นั้นพูดออกมาด้วยเสียงที่เยือกเย็น เช้าวันรุ่งขึ้นรถมูลนิธิได้รับแจ้งจากชาวบ้านแถวนั้นว่าพบรถเก๋งชนต้นไม้อยู่ในป่า เมื่อมูลนิธิมาถึงที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตคอหักคาที่หนึ่งรายเป็นชายอายุประมาณ 27-30 ปี เมื่อนำศพออกมาจากรถ พบซองพลาสติกตกอยู่ที่เบาะรถ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดซองดูก็ได้พบกับยาเสพติดประมาณ 20 เม็ด แล้วคุณล่ะ คิดว่าโอมตายเพราะอะไรกันแน่